เธอร้อนไหม
ร้อนนะ ในละบ้านเพื่อนเธอที่ชื่อว่าแก้วกับกะปินะ
อยู่ตรงนู้นแหละเราลองไปถามคนกวาดพื้นไหม
ไปไป
เชอรู้จักบ้านคนชื่อแก้วกับกะปิไหม
อ๋อฮู้จักอยู่ครับ ตรงไปสี่แยกเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเห็นต้นมะพร้าวครับ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
บ่เป็นหยัง ป๊าดผู้สาวผู้งามเถอะวะเฮ้ย
อุ้ยเชอเดินเร็วๆหน่อยฝนจะตกแล้ว
ไปไป
มีรถไหม
เธอมีรถมา ไม่มีปะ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 
ยิงยิงยิง
ที่บ้ามาที่บ้า
เฮ้ย ตอนเย็นนี้ซ้อมบอลมั้ยวะ
ซ้อม
เชอรู้จักบ้านแก้วกับกะปิไหม
รู้
ทางในหรอบอกทางเราได้ไหม
ตรงไปเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย จะเห็นต้นกล้วย
อ๋อขอบคุณนะ ไปไป
นะอัน
โอ้ว่าไหมพวกนั้นหน้าเหมือนโคตรโศกหมาเลย
ใช่ใช่
มันจะบอกทางเราถูกไหมเนี่ย
นั่นอยู่
ว่าไหมเราเดินมานานแล้ว2-3 รอบแล้วทำไมไม่เห็นทางที่เขาบอกเลย
ใช่ใช่
เราลองไปวนกลับไปบอก
เราลองกลับไปถามคนที่อันกวาดพื้นตรงนั้นไหมไปไปไป
เชอนั่นไงไปถามเขาใหม่ไหม
ไป
เชอ ชื่ออะไรหรอ
ชื่อยักษ์ครับ
บอกทางบ้านเพื่อนฉันไม่ถูกเลย
มันตรงมีครับบอกทางเลยครับผม
เรามีแค่ติดตัว100 บาทเอง
มาครับผม
อันค่ะ
ฮันเด้ครับร้านที่มี300เงินครับ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
โอ้ยได้เงินมาฟรีๆไปซื้อขนมกินดีกว่า